กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมา ทำคลิปการกลับมาของช่องเรานะครับผม ซึ่ง ไม่ทำนานมากเลยนะ เพราะว่านานสุดๆเลยล่ะ น่าจะเป็นแบบทิ้งช่วงไปอีกแล้ว ก็ ขออภัยด้วยละกันช่วงนั้นก็ ติดปัญหาหลายๆอย่าง แล้วก็ไม่ค่อยว่างสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แต่ก็ เราก็จะกลับมาทำแล้วล่ะตอนนี้ อันนี้จะเป็นไมค์จากโทรศัพท์โดยตรงนะ อาจจะมีปัญหานิดหน่อยขออภัยด้วยละกันเนาะ โอเคครับผม ผมจะอัปเกรดไมค์หูฟังแล้วก็ ไมค์อยู่ เพราะว่า ไมค์หูฟังตัวเก่าก็รู้สึกว่าจะมีปัญหาด้วยนะครับผม มันเสียงเบาๆ ผมพูดดังแค่ไหนมันก็เบาเนาะ โอเค มาเข้าเรื่องกันเลย อันแรกก็คือผมก็จะมา ถามว่าหายไปไหนมา โอเค เป็นหัวข้อว่าหายไปไหนมา หายไปไหนมาก็คือผมน่ะ ได้ทำการย้ายที่เรียนใหม่ ผมก็เลยแบบว่ายังขออนุญาตปรับสภาพอากาศก่อน1เทอม สภาพ การเรียนก่อน1เทอม ก็เลยแบบว่ายังไงล่ะ นั่นแหละ มันก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องแบบหยุดไปก่อน ก็คือแบบเทอมนึงเลย ตอนนี้ก็ คลิปที่ทำนี่ก็คือเป็นช่วงระหว่างปิดเทอมเทอมหนึ่งแบบใกล้เปิดเทอมแล้วแหละ แต่ว่าก็ มาทำคลิปไว้ก่อนเพื่อที่จะแบบว่า อัปเดตกันว่าผมไม่ได้ทิ้งนะ เพราะว่าผมมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมรักและผมอยากจะทำต่ออยู่นะ แต่ก็แค่หยุดไปก่อน คือแบบหยุดชะงักไปเลย แบบชะงักกระทันหันอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ คลิปที่ผมลงนี่คือผมก็เคลียร์ช่องไปแล้ว เคลียร์อะไรหลายๆอย่างในช่องไปแล้วประมาณ 60% นะครับผม ถ้ามีเสียงภายนอกอะไรขออภัยแล้วกันเนาะ ก็คือว่า สถานที่มันปลอดโปร่งเราไม่ได้แบบว่าเป็นสตูดิโอแบบว่าเก็บเสียงอะไรอย่างงี้ก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็ต่อเลยแล้วกัน ก็คือจะเป็นแบบลองเทคนะยาวๆเลย สงสารคนตัดต่อ ใครตัดต่อรออ้อผมเอง เพื่ออะไร โอเคครับผมก็คือต่อ สิ่งที่ผมหายไปก็คือผม ปรับสถานที่ปรับอะไรเสร็จแล้วตอนนี้ผมก็ จะกลับมาทำแล้ว แต่ว่าไม่ได้เต็มตัว 100% เพราะว่า เปลี่ยนสายเรียนแล้วมันอาจจะหนักด้วย ก็คือแบบว่ามันเทอมหนึ่งก็คือมันก็แบบ มันก็ นิดนึงนะ ก็นิดนึงนะ แต่ว่ามันเป็นสายที่เราชอบด้วย แล้วก็ พอที่จะโอเคอยู่ แล้วก็ เคลียร์ปัญหาชีวิตอยู่ด้วย ก็ไม่จบหรอก แต่ว่า มันก็ทุกคนก็มีปัญหาชีวิตนั่นแหละ แต่แค่แบบว่าตอนนี้ผมยังพอแบบจัดระเบียบยังพอแยกแยะได้ ตอนแรก ผมยอมรับว่าหลังจากที่ย้ายไปคือผมไม่สามารถแยกแยะอะไรได้เลย คือแบบว่า เอาเชื่อว่าใช้ชีวิตเกือบล้มเหลวได้เลยนะ คือแบบว่ามันรู้สึกแย่ไปเลยนั่นแหละ ตอนนี้ผมก็เลยแบบว่าโอเค พอที่จะกลับมาทำแล้ว ก็ โอเค ผมก็เลยว่า คลิปนี้คือเป็นคลิปที่เป็นการกลับมานะว่าเป็นอยู่ยังไงอะไรยังไง ผมไม่ได้หายไปไหน ผมยังอยู่นะ ผมแค่หยุดชะงักไปกระทันหันเฉยๆ ตอนนี้ก็กลับมาทำแล้ว คลิปนี้น่าจะลงช่วงไหนสักช่วงหนึ่งก่อนเปิดเทอมแหละ เพราะว่าผมเปิดเทอมวันที่ 21 ตุลาคมนี้นะ ก็คือแต่ว่าไม่รู้ว่าคลิปนี้จะลงในช่วงไหน คาดการณ์ว่าจะให้ลงก่อนเปิดเทอมสัก1สัปดาห์อะไรอย่างงี้ซะก่อนเนาะ จะได้ไม่มีปัญหา ในการตัดต่ออะไรต่างๆ ผม ระหว่างที่ผมพูดเนี่ย ผมก็อัดคลิปเล่นเกมไปแล้วส่วนหนึ่งเนาะ อัดคลิปไปแล้วส่วนหนึ่ง อาจจะแบบไม่เยอะ อาจจะไม่ได้ลงทุกวัน อาจจะแบบว่าในสัปดาห์หนึ่งอาจจะลง 2-3 คลิปอะไรอย่างงี้ หรือว่าสัปดาห์ละคลิปอะไรเงี้ย เพราะว่าเอาเท่าที่ผมว่างแล้วผมจะตัดให้มันดีที่สุดเลย แบบว่า ไม่ใช่ว่าขยันลงแม่งทุกวันอะไรเงี้ย อาจจะไม่แล้ว อาจจะนะ แต่เพราะว่าอาจจะแบบว่าวันไหนขยันอาจจะลงทุกวันอยู่ แต่ว่า หนึ่งสัปดาห์มันมี7วันใช่ไหมทุกคน ก็คือภายใน7วันเนี่ยอาจจะลงสักประมาณน่ะ มากสุดในที่ผมคิดไว้ตอนนี้คือมากสุดคือ3น้อยสุดคือ1โอเคนะในภายในสัปดาห์นะ แต่ถ้าสัปดาห์ไหนไม่ว่างก็จะ ผมจะทำ ตารางการลงคลิปอยู่ ผมจะลงในโพสต์ชุมชนของ YouTube และ Instagram นะ ถ้าใครไม่ได้ติดตาม IG Instagram ผมก็ไปติดตามกันได้นะ ก็ช่องทางธรรมชาติจะทิ้งไว้ที่ description นะครับผม ผมลงช่องทางธรรมชาติแล้วเนาะ ผม ทำไว้แล้วแหละ ผมก็จะมาทำเรื่อยๆแล้ว โอเค ไปที่หัวข้อที่2ครับ ก็คือผม หัวข้อแรกคืออะไรนะ หัวข้อแรกคือการที่ผมว่าหายไปไหนอะไรยังไงอยู่ยังไง แล้วก็หัวข้อที่2คือการกลับมาครั้งนี้จะมีอะไรไหม ถ้าพยายามคิดดูแล้วก็คือว่ามันก็ เหมือนเดิมแหละ ก็มันไม่ได้มีอะไรมากมายอะ ก็แค่แบบว่ากลับมาทำเหมือนเดิม แต่ว่าจะพัฒนาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ ในการที่เรานี่ผมก็แบบว่าพยายามฝึกตัดต่อให้มันดีมากกว่าเดิมตอนนี้คือเหมือนกลับมาเริ่มศูนย์ใหม่อีกแล้ว คือแบบว่าผม รู้สึกว่าผมหยุดไปหยุดมาแล้วทำแบบไม่ได้ต่อเนื่องไง มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้ทำต่อเนื่องอะ มันเลยรู้สึกแบบว่า หายหายมามาหายหายอย่างเงี้ย ก็คือว่าตอนเนี้ย skill ผม drop ลงนะ drop ลงจริงๆเนาะ และผมก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อให้มีอุปสรรคอะไรใดๆก็ตามนะ ผมก็อยากจะ ทำให้มันออกมาดีที่สุด แล้วมันเป็นสิ่งที่ผมรัก ผมไม่สามารถที่จะ ยกเลิกหรือเลิกทำไปโดยง่ายๆ ผมแค่หยุดชะงักเฉยๆแล้วโดยที่ไม่ได้บอกตั้งแต่แรก ตอนแรกผมก็บอกว่าผมกำลังจะกลับมาทำแล้วล่ะในช่วง ประมาณ2เดือนที่ผ่านมาที่ผมโพสต์ไว้ในชุมชนว่า ผมจะกลับมาทำนะ ผมนี่เร็วๆนี้ผมก็แล้วก็หายไปเพราะว่า มันยังไม่พร้อมแหละผมยังไม่พร้อมที่จะกลับมา แต่ตอนนี้ผม ไม่ได้พร้อม 100% นะ แต่ว่าอยากที่จะกลับมาทำแล้ว ก็เลยว่าอยากจะกลับมาทำต่อกับความฝันเดิมที่เรา ตั้งใจที่จะกลับมาทำ จะไม่เท ผมไม่ได้เรียกว่าเทนะ ผมหยุดไปเลย หยุดไปเลยจริงๆ แต่ตอนนี้ผมมีความพร้อมเกิน 50% แล้ว ผมจะกลับมาทำแล้ว จะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็ ทีนี้ต่อไปนะครับผมก็มาตอบมาพูดแล้วทั้งหมด2หัวข้อเนาะว่า หายไปไหนมาเป็นยังไงแล้วก็อัปเดตชีวิตเล็กๆน้อยๆเนาะ ถ้าไงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวจะรีบตัดและรีบลงในคลิปนี้เพราะว่า จะได้รู้ว่าผมเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างเนาะ ทั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม คลิปนี้ต้องขออภัยจริงๆเพราะว่าใช้ เสียงไมค์จากโทรศัพท์โดยตรงนะเพราะว่าหูฟังผมก็ไม่ค่อยจะดีหรอกเสียงก็เบาๆอยู่ยังมีปัญหาในการตัดคลิปอยู่ก็เลยว่า อาจจะต้องเลื่อนการลงไปอีกสักนิดนึงอ่ะเพราะว่า เสียงมันเบาเกินไปนะเพราะว่าผมก็พยายามพูดดังแล้วแต่เสียงไมค์ไม่มีปัญหาแล้วเพราะหูฟังมันก็ ชำรุดพอสมควรแล้วผมก็ว่าจะออกสอยตัวไมค์อยู่นั่นแหละ ขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปถัดไปในเร็วๆนี้ ไม่นานเกินรอแน่นอนครับผมสวัสดีครับ